สวัสดีค่ะนักเรียน ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกันค่ะ สมบัติของวัสดุ วัสดุเป็นสิ่งที่นำมาใช้ทำวัตถุต่างๆ มีอยู่หลายชนิด เช่น ผ้า โลหะ ยาง เป็นต้น จากการสังเกตสมบัติหรือลักษณะต่างๆของวัตถุ พบว่า วัสดุอาจมีสมบัติหรือลักษณะภายนอกบางอย่างที่เหมือนกันหรือแตกต่างกัน เช่น ลูกโป่งทำจากยาง รูปร่างทรงรี สีม่วง พื้นผิวเรียบ ความแข็ง ไม่แข็ง ยืดหยุ่นค่ะ แก้วน้ำทำจากแก้ว สีใส รูปร่างทรงกระบอก พื้นผิวเรียบ ความแข็ง แข็ง ไม่ยืดหยุ่นค่ะ ผ้าเช็ดตัวทำจากผ้า สีขาว รูปร่างสี่เหลี่ยม พื้นผิวไม่เรียบ ความแข็ง ไม่แข็ง ไม่ยืดหยุ่นค่ะ เมื่อเรานำวัสดุต่างๆ ไปทำเป็นของเล่นหรือของใช้ จะทำให้ของเล่นหรือของใช้มีสมบัติเหมือนกับวัสดุชนิดนั้น วัสดุแต่ละชนิดจะมีสมบัติเฉพาะบางอย่างที่เหมือนกัน และมีบางอย่างที่แตกต่างกัน เช่น สมบัติของไม้ ไม้มีความแข็งแรงคงทน ไม่ยืดหยุ่น ไม่เป็นสนิม ไม่นำความร้อน เผาไหม้ได้ เมื่อถูกน้ำนานๆ จะผุได้ค่ะ สมบัติของหิน มีลักษณะแข็ง มีน้ำหนักมาก ไม่ยืดหยุ่น ไม่เป็นสนิม พื้นผิวเรียบหรือขรุขระ ทนต่อความร้อน และไม่นำไฟฟ้าค่ะ สมบัติของกระดาษ มีลักษณะเป็นแผ่นบาง น้ำหนักเบา เผาไหม้ได้ ฉีกขาดได้ง่าย ผิวเรียบ ไม่ยืดหยุ่น เมื่อถูกน้ำจะเปื่อยยุ่ยง่ายค่ะ สมบัติของยาง มีลักษณะอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นดี กันน้ำได้ ผิวเรียบหรือขรุขระ ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า สมบัติของโลหะ มีความแข็งแรง คงทน ไม่ยืดหยุ่น มีผิวเรียบและมันวาว เมื่อถูกน้ำหรือได้รับความชื้นนานๆ จะเป็นสนิม นำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดีค่ะ สมบัติของพลาสติก มีลักษณะแข็ง น้ำหนักเบา ผิวเรียบ กันน้ำได้ ไม่ยืดหยุ่น ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้าค่ะ สมบัติของผ้า มีลักษณะอ่อนนุ่ม น้ำหนักเบา ดูดซับน้ำได้ดี ไม่ทนความร้อน ยืดหยุ่นน้อย หรือไม่ยืดหยุ่น พับเปลี่ยนรูปร่างได้ สมบัติของแก้ว มีลักษณะแข็ง แตกหักง่าย เมื่อถูกกระแทกหรือตกหล่น มีความโปร่งใส ไม่ยืดหยุ่น ผิวเรียบ ทนต่อการขูดขีด ทนต่อความร้อน สะท้อนแสงได้ค่ะ ค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกันไปแล้วนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ